พามาไหนอีก
สวัสดีทุกคน
ไปไหนอีก
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหน
ตลาดนัดมขอเด้อ
อืม
นี่เดี๋ยวนี้ดูเครื่องแต่งตัวที่เพชรกัน
อะไร
จะมีแมส
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้
อืม
ตัวดักเชื้อ
อืม
เวลาเชื้อเข้าใกล้ประมาณ1 เมตร ก็จะไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้พี่เพชรได้
อีหลี
ทีนี้
อีหลี
นี่ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่เราได้ก็คือ
อะไร ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับตับ
อืม
นี่ข้าวเหนียวกับตับเป็นอาหารอ่อนๆ
เออเรามีงบประมาณให้300นะ
แล้วก็จะมี
อะไร
ยำ
ยำ
เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวเดินสำรวจดูก่อน
โอเค โอเค
ว่า
โอ้โห
มีอะไรมั่ง
ของล่อตาล่อใจเยอะแยะ มากมาย เราเงินเดือนออกก่อนโอ้ยอ้ายดูชุดหมาดิเมื่อกี้อ้ายตามหนูใช่ไหม
ใช่
หนูอยู่ใสหนูอยู่แถวเนี้ยแหละอ้าย
นี่ไงมีชุด
ฮะ
เด็กน้อยเพียบ
นี่ของพี่โค้กพี่กิ โอ้โห
โอ้
นะ
ถ้านางใส่นางจะบินไหมเนี่ย
ฮะโอ้พี่กีใส่ไม่ได้ไซส์นี้
ใส่ได้
เล็ก
มันยืดได้ปะ
ไม่ยืดพี่กิ
ยืด
ลูกเจ้ามันตัวโตนู่น
เออโตแล้ว
นู่นชุดไทย
นะ
นู่นชุดไทยเห็นไหม
โอ้ยมันจะเหมือนในนั่นเกินไป
กาลเกต
นี่ไง
ฮะ
นี่
อะไร
ให้นางไปสำรวจดาวอังคาร
โอ้ไอเอ้ยสงสารมันเถอะมันร้อน
เออแต่
มันหน้าหนาวค่อยมาซื้อให้มัน
อยากได้ชุดไอ้เนี่ยแต่มันตัวเล็กไปนางตัวใหญ่แล้ว
ชุดอ่ะ ใช่
ไซส์อยู่นะครับ
นั่น
ใช่ครับ
ชุดเท่าไหร่
ไซส์ถึง 2XL ถึงไซส์นี้ก็มีครับ
อ๋อเจ้าจะให้ลูกเจ้าบินเหรอ
ใช่
อันนี้มันไซส์ S ครับ
พี่ใหญ่กว่านี้ไหมพี่
มีครับผม
ไซส์ประมาณไหน
แล้วน้องประมาณกี่กิโลครับ
ถามก่อนตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่
199ครับ
199
ครับ
น้องประมาณกี่โลน้องประมาณ20 โล
อุ้ยใส่ไม่ได้
นั่น เห็นไหมน้องอ่ะ20 โลน้องไม่มีสิทธิ์บอกแล้ว
หมดสิทธิ์แล้ว
นางอ้วนนางเป็นหมาอ้วน
อันนี้ใส่แต่เฉพาะข้างหน้า
อืม
ครับ
มัน
อุตส่าห์จะให้นาง
ใส่แต่เฉพาะข้างหน้าขาหน้าแค่นั้นครับไม่ได้ใส่ทั้งตัวตัวเนี้ย
ขาหน้าเหรอ
ใช่ครับเป็นแบบ สวม ขาเฉยๆครับ
อ๋อสวมขาเฉยๆแล้วก็หัวเออแต่หัว
ใช่ ดูตัวใหญ่สุดไหมเผื่อดูได้เผื่อ
หัวไม่ได้หรอกไอ้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นาง
นู่นน่ะนางต้องไซส์ big big นู่นน่ะ
ไปจัมโบ้
ใช่นาง20 โลนะพี่กิพี่โค้กประมาณ28
ทุกคนหมดเลย
ใช่พี่โค้กประมาณ28 29 โล นั่นพี่เขาสามให้ดู
ไซส์ใหญ่ ไซส์ L ไม่น่าได้ XL
ไม่น่าได้หรอกพี่อย่าพยายาม หนูเคยแล้ว ใช่เคยซื้อชุดไดโนเสาร์ไปให้เนี่ยแหละ
อ๋อไอ้นั้น ใส่ไม่ได้เพราะว่าใส่ทั้งตัว
ใช่มันใส่ทั้งตัวนี่ไง
เนี่ยใส่
มันไม่ได้
แค่ขาไม่ได้
ใช่ไอ้ดูตัวซะก่อนขนาดไซส์ใหญ่แล้วไม่ได้
เพราะอย่างนั้นก็ไม่ได้กันแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เขาก็จะใส่แต่ขาหน้า
ไม่เขาใส่ทั้งตัว
อันนี้ ก็จะสวมหัวปุ๊บ
ไปเลยไปร้านต่อไปเลย
ครับผม
ใส่ไม่ได้ลูกเจ้าหมดสิทธิ์นี่ไงขนาดชุดไดโนเสาร์ที่เคยซื้อให้คราวที่แล้วยัง
นางใส่ไม่ได้เลย
ใส่ไม่ได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้
ฮะ
อ้วนจะมั่ม
เลี้ยงลูกให้เป็นหมู หมาหรือหมูลูกเจ้าอ่ะ <laughs> ไม่ได้กินเงินเรา FC <laughs> นี่ จะมาเล่าเหลาอะไรให้มาเหลาอะไรฟังเราได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง FC ไทยอุดรแช่งหนูให้เป็นไขมันอยู่ เป็นความดันไอ้แว่น มาไหม หรือพี่ใส่ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่เนาะเพราะเรา กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ดิ่งมาเลยใช่ไหมไอ้
ก่อนที่จะกลับบ้าน
เราก็ยาแช่น้ำแข็งไว้เรียบร้อย ไม่ต้องห่วง เพราะเรามีกระติกน้ำแข็งเรามา เดินแป๊บหนึ่งให้ไทยอุดรสบายใจ ยิ่งอยู่ในโทรศัพท์ยิ่งผอมนะไทยอุดรเนี่ยเนาะ นั่น
ยังกำลังมี
ยัง ไปทางไหนอีก
เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน
ทางนี้เรายังไม่ไปนี่
ยังค่ะ
ทางนี้ เราจะเดินให้ทั่ว
เรามีเวลาเดินออกกำลังกายอยู่
เรามาเดินออกกำลังกายใช่ไหม เอาไหมตัวละ40 บาท เสื้อ เขายังตั้งร้านไม่ค่อยจะเสร็จเลยนะไอ้เนาะ
ยังหัววันอยู่
ยังหัววันอยู่
เราออกมาจาก ที่โน่นเราก็ดิ่งมาเลย เพราะว่าเราจะไม่ต้อง เลยไปบ้านทีเดียว
เข้าบ้าน ทางผ่าน
ใช่ เลี้ยวออกมาจาก ทางผ่านพอดี
โอเค
เลี้ยวเข้า
นางก็เดินต่อไป เราก็เสียงเพลงเยอะนี่ไงสิ่งนะ
นั่นเหรอ
อยากได้ที่ทำเครื่องน้ำแต่มันแพง จะมีโซนของกิน
โซนเสื้อผ้า
โซน เสื้อผ้า
โซนของใช้
โซนของใช้ จิปาถะนะใครมาเที่ยวขอนแก่นก็แวะมาเด้อ นี่ตรงนี้ยังไม่ได้ตั้งเลยเห็นไหม ไอ้เขายังไม่ได้ตั้งเลยเขาเพิ่งมากัน เรามาแต่เช้า เรามาเช้าเกินไป เราเป็นแม่ค้าเนี่ยน่าสงสารตอนฝนตกเนาะไอ้เนาะ โอ้กระเป๋าใบนี้สวยใบเท่าไหร่
อันไหนเอ่ย 1,600
สีดำ 1,600ขอดูหน่อย
ไม่มีกระเป๋าเต็มบ้านอยู่เลย
ฮะ เต็มบ้านตรงไหน ไอ้ที่มันยังใช้ไม่ได้ ผู้หญิงมันก็ต้องกระเป๋าเต็มบ้าน
นี่ไงปลาไข่
ฮะ ให้นางเดินไป นางอยากเดินก็เดินไป เราถือน้ำมาแก้วหนึ่ง ไปไปไป อันนี้อะไรอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก อันเนี้ยกลับไปก็กินยาก็หลับสบาย ไปไหนต่อ เจออะไรเขาล่ะสะดุด นี่ เราจะได้รับการอนุมัติไหม ฮาร์ดเราเจอหนู โอ้พี่มันหิวน้ำไหมนี่อ๋อมันมีน้ำกิน นี่ไอ้หนูที่ไอ้ตาม ดูมันนอนในกะลาสิไอ้น่ารักนะ เห็นไหมมันมีขวดน้ำเย็นๆด้วยนะไอ้
มันร้อน
มันร้อนมันนี่มันมีขวดน้ำเย็นๆ ไอ้ มันน่ารักนะเนี่ยไอ้ อ่ะ มีหนอนให้กินด้วย ไป เดี๋ยวติดเพลงเอาเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะพี่ๆขอบคุณสำหรับการชมคลิปจ้า